ของวันไนท์นะครับ วันนี้ผมจะมากด สเลอร์ปี้นะครับ ตามมาดูครับ สิบเก้าบาทเป็นสิบหกออนนะครับ เราใช้เป็นแก้วนี้ นี่ไม่ถอดได้ ไม่ได้ ไม่นี่ถอดได้เว้ย
เออเดี๋ยวยกให้
เพื่อนๆดูสูตรผมนะ แล้วก็ท็อป เราก็ทำให้ฐานมันแข็งแรงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปหยิบ เอ็ม ร้อยมาก่อน เรากินเอาขนมอะไรไหม
ไม่เอา
ไม่เอาครับ ไม่เอาจริงนะ
อืม
อร่อยนะ โคลอนชาเขียวอะ ว่าไปต่อไม่ได้แล้วแหละ เพราะเดี๋ยวฐานมันจะล้ม อ่าถ่ายเห็นเนี่ย ไปจ่ายเงินกัน เอานี่วางคืนเขาก่อน
เอ็มร้อยด้วย
นะ
เอาเอ็มอย่าลืมเอ็มร้อย
เรียบร้อยไปด้วย โทรศัพท์ อันนี้ครับ
เสีย
เท่าไหร่
ยี่สิบเก้าบาทค่ะ
อันนี้สแตมเราใช้ได้ครับ
ใช้ได้ค่ะ
ผมปะ
สแตมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามบาท
พอดีมันจะหน้าหนาวไงเลยกดให้มันใหญ่
ค่ะหนูก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันลูกค้ากดได้เยอะขนาดนี้
ๆฮะ
เป็นความสามารถพิเศษ
ไม่มันจะหน้าหนาวแล้วก็เลยอยากกดไวๆ
แล้วอย่างนี้คือแบบหนูไม่ต้องให้ฝาใช่ไหมคะ
ไม่ต้องก็ตอนกินก็จะลำบากหน่อย
ใช่ใช่ใช่แต่ลูกค้าก็จะต้อง รอบๆอะค่ะเลียรอบ
ใช่อ่ะ ครับกว่าจะถึงรถก็แบบ
ๆอ่า
กาไกลหกพอดีอ่ะขอบคุณมากครับผม
โอเค จ้า บ๊ายบาย
เอาแล้ว ตอนกิน เนี่ย แม่งตอนกินแม่ง คือมันกดได้สูงอ่ะแต่ท้ายมันเบี้ยวไง กลัวแบบกดสูงแล้วเดี๋ยวมันจะเสียเวลามันจะช้าก็คลิปนี้เราก็ test test ไว้ก่อน แต่แม่งเย็นเจี๊ยบเลย ข้าวเช้าเลยเนี่ย วิธีการกินที่ถูกต้องนะครับ Slurpee สูงเราต้องแซะด้านข้าง เพราะฐานมันเอียงมาด้านนี้ใช่ป่ะเราต้องแซะไปด้านนี้ ตอนผมเด็กๆอ่ะผมทำกับเพื่อนอ่ะได้สูงขนาดเนี้ย อืม คือสมอง ติก เย็นว่ะ
ไหวไหมเนี่ย
ได้ยัง
โอเค
ยังว่ะมันเหลือขอบเลย